นายอภิสิทธิ์แดงรุ่งโรจน์คณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4
นางสาวคทูศิรี เจริญวัฒนากิจ
ใครอยู่เบื้องหลังเนติวิทย์ เนติวิทย์อยู่ฝั่งพรรคส้ม สนับสนุนกลุ่ม3นิ้วไกลคือผู้บงการไม่บอกก็รู้ ตอนนี้ เรื่องนี้ คนที่เป็นศิษย์เก่าจุฬา ยกตัวอย่างเช่นวัฒนาเมืองสุขที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยยังทนไม่ไหวแล้ว วัฒนาเมืองสุขยังต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน นะครับแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น การแข่งขันฟุตบอลนิสิตจุฬากับธรรมศาสตร์จะเกิดขึ้นไหมมันไม่เกิดไง เพราะมีโควิด -19 ไง เมื่อมันยังไม่เกิด การจะมา เฉลิมฉลองหรือการแห่พระเกี้ยว หรือพระเกี่ยวเนี่ยก็ไม่เกิดไง ประเด็นคือแล้วมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่เป็นไฮไลท์ตอนนี้นะครับแล้วหุ้นส่วนโหวตกันมามากก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสโมสรนักศึกษา นะครับออกมาแถลงการนะครับบอกว่า จะมีการยกเลิกนะการอัญเชิญพระเกี่ยว นะครับของนักศึกษาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็มีการออกแถลงการอย่างเป็นทางการปรากฏว่าสร้างความไม่พอใจให้กับศิษย์เก่า แล้วก็รวมทั้งประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากไปดูฮะเรื่องของพระเกี่ยวเป็นยังไง นะครับเขาทำพิธีกันยังไงแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีผู้อัญเชิญคือ ผู้แทนนิสิตจำนวน6คน ได้แก่ นายธนกรวิเศษจัง คณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่ 2 นายประกาศิษย์ถาวรสิริ คณะจิตวิทยาชั้นปีที่ 4 นายอภิสิทธิ์แดงรุ่งโรจน์คณะวิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 4
นางสาวคทูศิรี เจริญวัฒนากิจ คณะอักษรศาสตร์ชั้นปีที่1นางสาวรมิตา ภักภูวราม คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 2 นางสาวณัฐินี สุนทรวิภาส คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 3 โดยผู้อัญเชิญพานพุ่มในงานฟุตบอลประเพณีครั้งนี้ ได้แก่ นายธัญพงศ์ วาสนวิชัย คณะเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่ 4 และนางสาวนิชา ปาลวัฒน์วิชัย คณะศิลปกรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ถัดจากนี้คือขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว พระเกี้ยวเป็นตราประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อันเป็นที่รักยิ่งของนิสิตทุกคน ในงานฟุตบอลประเพณีทุกครั้ง จึงมีการจัดริ้วขบวนอัญเชิญพระเกี้ยว อันเป็นนิสิตเลขา ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเข้าสู่พิธี เพื่อเป็นสิริมงคล และสร้างขวัญกำลังใจแก่นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แท้จริงแล้ว นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคน ต่างมีหน้าที่เป็นผู้อัญเชิญพระเกี้ยวอยู่เสมอ ในขณะแต่งกายชุดนิสิตเป็นผู้รักษาและเชิดชูไว้ซึ่งเกียรติอันสูงส่งของมหาวิทยาลัย แต่เนื่องจากไม่สามารถนำนิสิตทุกคนมาร่วมในขบวนได้ จึงได้มีการคัดเลือกนิสิตเป็นตัวแทนทำหน้าที่อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณี โดยผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีครั้งนี้ได้แก่ นายธนกฤษ ประวงรัตน์คณะทันตแพทยศาสตร์ชั้นปีที่ 1 และนางสาวคณางพร วีรศิลป์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีชั้นปีที่ 2 โดยผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานของฝั่งจุฬาในปีนี้ คือ นายคุณาวุฒิ จิรติกร คณะเภสัชศาสตร์ปีที่ 1 และนางสาวศิรประภา สกุลรัตนะ คณะนิติศาสตร์ชั้นปีที่ 1 ค่ะ
ในเชิงปรากฏการณ์ปรากฏว่าถ้านำมาวิเคราะห์จากกรณีที่สโมสรนิสิตนักศึกษาจุฬาลงกรณ์นะที่ปรากฏว่ามีใครทราบไหมฮะเนติวิทย์นะเป็นนายกออกแถลงการยกเลิกกิจการกรรมกระบวนการอัญเชิญพระเกี่ยวในฟุตบอลจุฬาลงกรณ์ธรรมศาสตร์โดยให้เหตุผลว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ล้าหลังขัดต่อคุณค่าสากลอย่างประชาธิปไตยความเท่าเทียมนะครับและสิทธิมนุษยชนเพราะการสนับสนุนสะท้อนให้เห็นถึง ระบอบอำนาจนิยมรวมถึงการค้ำยันเชื่อว่า คนไม่เท่ากัน รูปแบบกิจกรรมของขบวนอัญเชิญพระเกี่ยวเป็นภาพ แบบแทนวัฒนธรรมศักดินาที่ยกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งสูงกว่าอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง พร้อมนะครับเสลักษณ์ของศักดินาคือพระเกี้ยวพระเกี่ยวนะครับเสลี่ยงบนเสลี่ยงในส่วนของกระบวนอัญเชิญ เลือกผู้อัญเชิญนะครับซึ่งเป็นที่กังขาถึงความโปร่งใส นะครับและยังมีข้อกังขาว่าเป็นการสนับสนุนความอภิสิทธิชนผ่าน นะค่านิยมมาตรฐาน ความงามแบบใดแบบหนึ่งในสังคมนอกจากนี้ ยังพบว่ามีการใช้อำนาจในการบังคับให้คนต้องไปแบกเสลี่ยง นะครับดังที่เห็นจากกระบวนการหานิสิตหอให้มาเพื่อแบกเสลี่ยงนะครับ เข้าสนามนั้นมีการบังคับผ่านการอ้างว่าจะมีการมีผลต่อคะแนนการคัดเลือกให้มีสิทธิ์อยู่ในหอ ตามรายงานก่อนหน้านี้ นายวัฒนาเมืองสุขฮะแกนนำกลุ่มพรรคไทยสร้างชาติอดีตรัฐมนตรีก็โพสต์ข้อความบอกว่าการแข่งขันฟุตบอลประเพณีกิจกรรมของสมาคมนิสิตนักศึกษาจุฬา และสมาคมศิษย์เก่านะครับ ธรรมศาสตร์ในส่วนขององค์การบริหารนะครับสโมสรนิสิตหรืออบจ.เป็นส่วนหนึ่งของในคณะทำงาน ถ้าคณะผู้จัดมีความประสงค์จะมีขบวนอัญเชิญก็เป็นเรื่องของผู้จัด ส่วนอบจ.ไม่มีสิทธิ์ห้ามใครเข้าไป ให้พระเกี่ยวเพราะพระเกี่ยวไม่ได้เป็นสมบัติของ องค์การนิสิตนักศึกษาเมื่อถามว่า งั้นก็สมาคมศิษย์เก่าจะไปแบกเสลี่ยงเองก็คงจะไม่มีใครว่าได้นายวัฒนากล่าวว่าถูกต้องครับถ้าจัดแล้วไม่มีคนร่วม ก็แบกกันเอาเอง นะครับ ด้านนายนันทิวัฒน์นะครับสามารถอดีตผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าจดหมายเปิดผนึก นะครับที่เกิดขึ้นในวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม ที่ปรากฏว่าออกโดยองค์การนักศึกษา นะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับในเรื่องนี้ซึ่งมีการเชิดชูนะครับการถวายมาลาต่อพระบรม รูปสองรัชกาลนะฮะแต่ตอนนั้น องค์การนิสิตนักศึกษากลับมีการออกแถลงการอันไม่ เกี่ยวกับการอัญเชิญพระเกี่ยวในการจัดบอลประเพณีประจำปีระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์ แต่ใช้วาทกรรมด้วย ด้อยค่าพระเกี่ยวเป็นที่ของสูง เป็นสัญลักษณ์ของจุฬานิสิตจุฬาทุกท่านประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประชาชนชาวไทย พระคุณของพระองค์ทรงสูงเกินกว่าอบจ.ไม่กี่คนนะครับ จะมาด้อยค่า พระองค์ท่าน กระผมเรียกร้อง ผู้บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่านิ่งเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำซากในมหาวิทยาลัยอย่าให้นิสิตจุฬาต้องผิดหวังต่อการบริหารของอธิการบดี ผู้บริหารจุฬาโดยไม่ทำอะไรในการปกป้องชื่อเสียงและเกียรติคุณสมบัติเกียรติ ของ พระปิยมหาราชและผู้ พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับขณะที่นายสุวินัยนะครับพัฒนวลัยอดีตอาจารย์คณะ เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าในส่วนของผมผิดหวังกับเนติวิทย์นะ ผมนึกว่าเขาจะมีกลืนความคิดมากกว่านี้เสมือนจิตภูมิศักดิ์หรืออาจารย์สุภาสิริมานนท์ การเคลื่อนไหวล่าสุดของเนติวิทย์กับพรรคพวกไม่ต่างจากเด็กนรก ที่กินบนเดือนขี้รถบนหลังคา แต่อย่างใดเลยถ้าจุฬายังทิ้งพระเกี้ยวได้พระเกี่ยวได้นะครับจุฬาต้องทิ้งทุกอย่างที่เกี่ยวกับสถาบันไปทั้งหมด กล้าทำไหมจุฬาลงกรณ์มหา
กล้าทำไหม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในเชิงงานสังเคราะห์ใครที่อยู่เบื้องหลังครั้งนี้ไม่ต้องบอกว่ารู้นะครับหุ้นส่วนการเคลื่อนไหวไปไปมามาเนติวิทย์เป็นใครก็เป็นกลุ่มแกนนำสามกีบเดิม ที่โดนไปในหลายคดีตอนหลังก็โลโปรไฟล์ตอนคราวนี้ ในวันปิยมหาราช เขาก็ออกแถลงการ นะครับขึ้นมาเพื่อที่จะ ลดคุณค่า นะฮะงานพิธีดังกล่าวลดคุณค่าของมหาวิทยาลัย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ ในภาคปฏิบัติการก็เป็นฝีมือ ของเนติวิทย์ประเด็นคือใครเกี่ยวข้องกับเนติวิทย์ใครเป็นผู้บงการเนติวิทย์ใครอยู่เบื้องหลังเนติวิทย์ เนติวิทย์อยู่ฝั่งพรรคส้ม สนับสนุนกลุ่ม3นิ้วไกลคือผู้บงการไม่บอกก็รู้ ตอนนี้ เรื่องนี้ คนที่เป็นศิษย์เก่าจุฬา ยกตัวอย่างเช่นวัฒนาเมืองสุขที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยยังทนไม่ไหวแล้ว วัฒนาเมืองสุขยังต้องเปลี่ยนท่าทีอย่างกระทันหัน นะครับแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น การแข่งขันฟุตบอลนิสิตจุฬากับธรรมศาสตร์จะเกิดขึ้นไหมมันไม่เกิดไง เพราะมีโควิด -19 ไง เมื่อมันยังไม่เกิด การจะมา เฉลิมฉลองหรือการแห่พระเกี้ยว หรือพระเกี่ยวเนี่ยก็ไม่เกิดไง ประเด็นคือแล้วมาแถลงเพื่ออะไรแล้วมาแถลงเพื่ออะไร ในช่วงวันปิยมหาราชในขณะที่ เป็นวันครบรอบ นะครับ ของพระปิยมหาราชทำเพื่ออะไร มันเจตนาชัดเจน นะครับ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไรที่ผ่านมาเนติวิทย์เนี่ยก่อนเข้าจุฬาเนี่ยอาจารย์จุฬาเนี่ยที่เป็นคณะกรรมการรับเนติวิทย์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าเขาเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนความคิดของเนติวิทย์ได้แต่วันนี้สิ่งที่เห็น อาจารย์เหล่านี้ไม่มีท่าทีในการเคลื่อนไหวใดๆแสดงถึงชั้นความคิดของผู้บริหารแสดงถึง คณะ แสดงถึงอาจารย์ นะครับที่บริหารจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างที่มีการวิจารณ์กัน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ มันไม่ใช่ครั้งแรก มันไม่ใช่ครั้งที่สองและมันไม่ใช่ครั้งที่สามมันหลายครั้งแล้ว แต่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะผู้บริหารยังไม่มีการดำเนินการอื่นใดเลย สิ่งเหล่านี้ ที่เขาบอกว่าเกิดความทัดเทียมเกิดความเสมอภาคคนทั้งเท่ากัน ทฤษฎีการเมืองการปกครองมาจากทฤษฎีของการมาร์กหรือทฤษฎีของคอมมิวนิสต์ หลักคิดของคอมมิวนิสต์กำลังถูกนำมาใช้ หลักคิดของอันโตนิโอกัมชี นะครับเรื่องของ democracy หรือประชาธิปไตยถูกนำมาใช้ ถูกนำมาปลูกฝังทางความคิด เหมือนกับสมัยยุคจิตรภูมิศักดิ์ นะครับที่นิยมชมชอบไปทางพรรคคอมมิวนิสต์สุดท้ายจิตรภูมิศักดิ์เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในการเปลี่ยนแปลงการปกครองหลังจากออกหนังสือในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ วันนี้ทุกอย่างคงประชาชนคนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์ มากขึ้น เห็นเจตนามากขึ้นซึ่งก่อนหน้านี้ธนาธรออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนนะครับไปประกันตัวเบญจาผู้ต้องหาตามมาตรา 112 แต่ศาลสถิตยุติธรรมไม่ให้การประกันตัวทั้งสองคดีเพราะก่อเหตุซ้ำๆสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นในสังคมและเราคงเข้าใจว่าใครอยู่เบื้องหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราเชื่อว่าคนไทยยังรักกัน แต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตาม แต่เรายังอยากเห็น รอยยิ้มของวันนั้น อีกครั้ง
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดือนดาตาไรนารวงทองสวัย สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถอะ เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย